โอเค เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม Hippo Speed Unbound นะครับผม แต่อันนี้เป็น story นะครับผม คือผมไม่อยากเล่นออนไลน์แล้วอะ เพราะออนไลน์มันคนมันเล่นน้อยเนาะ ก็เลยกลับมาเล่นแบบออฟไลน์นะครับผม ก็คือแบบ story นั่นแหละ เออ เพราะแบบ story มัน เอ่อ มันยังคงความสนุกที่ว่าเราได้แข่งเต็มๆเนาะ แต่ตัวของออนไลน์มันจะ มันจะไม่ค่อยคุมความสนุกเท่าไหร่นะ เออเลยแบบไม่สนุกเท่าที่ควรนะครับผม และอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็น เอ่อ Hippo Speed ของ story อย่างน้อยก็คือยังเห็นการพัฒนาของรถด้วยแหละ ด้วยแหละ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีพอสมควร เพราะว่า คือมัน มัน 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 มันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วอะ คือคนเล่นมันเริ่มหายไปแล้วนะครับผม มาสักพักแล้วล่ะ คิดว่างั้น แต่อีกสักพักหนึ่งน่าจะหายเยอะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ โอเค เราไปดีกว่านะครับผม แข่งแบบ story นะจ๊ะ อืม แปดหมื่น เราก็ต้องแข่งสนามเนี่ยแหละ เพื่อเอาตังค์นะ เอ้ย หมื่นแปด หมื่นแปด เพราะว่าอันนี้เป็นรถ อ่า ฟอร์ด
สปีด เราต้องคุยกัน
ฉันไม่ชอบที่จะไปไหนนะ
คุณต้องเข้าข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง คุณต้องการสร้างกระแสในรอบคัดเลือกดีกว่ารถยนต์มากมายเป็นตับๆเลย
คุณพูดถูกนะ คุณไม่พูดห้าวหาญนะ
นี่ผู้จัดการทุกคนก็ต้องแจ้งข่าวร้ายข่าวดีมากมาย โอกาสที่จะได้รับก่อนรอบคัดเลือกนะ
คุณสามารถส่งข่าวดีด้วยความกระตือรือร้นอีกสักหน่อยนะ
ดังนั้นเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ คนที่คุณจินตนาการ คนที่คุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่ลึกซึ้งลงดีกว่า
ต่อมาเทส โอเค คุยกันเสร็จสักที ก็ถ้าผมเล่นแบบออนไลน์อ่ะ ยังไงก็ไม่ได้แข่ง <laughs> เออ และอย่างหนึ่งเกมมันค่อนข้างจะเก็บตังค์ยากด้วยแหละ ก็เล่นแบบออนไลน์เนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเก็บตังค์กันยังไงให้ได้หลายล้านเนาะ ก็เลยเล่นแบบออฟไลน์นี่แหละ อย่างน้อยเราก็ได้เล่นส่วน story เลยแหละ ได้ตังค์แต่งรถเยอะด้วย เราไปดูจะว่าแต่ละคนขับรถอะไรกันบ้าง อืม อันนี้ดอทนะ ส่วนผมเป็น Ford Ford Mustang นะครับผม สนามแข่งคือสนามนี้นะครับผม ถ้าแข่งชนะได้ได้หมื่นแปด ถือว่าดี ลงทุนไปเลย ไป สี่ร้อย รถผมแต่งสไตล์ดิฟนะจ๊ะ
ฉันกำลังรอจินนี่ อย่าขับเวลา ตอนนี้เราต้องมีการแข่งขัน
เฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
ใช้เวลานานพอสมควรตอนนี้เราสามารถเข้าสู่เรื่องนี้ได้
เอาบูท
ไม่แล้วแต่ฉันสามารถทำได้ดีกว่านี้ มันเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันรถ ไม่มีอะไรต้องกังวล
สาย
จับคุณที่เส้นชัย
โอ้ เกือบโดนรถละ
เหรียญสดนั้นเป็นของฉัน
เหลือแค่นี้คนเดียว เดี๋ยวต้องนำให้ได้
ไปแล้วเลย
จะจะไม่สูญเสียพังนี้ไป โอเค ดาจะไม่อยู่ข้างหน้านานหรอก
ฉันเคยเห็นนายขับรถอยู่นะ นายอาจจะสูญเสียมันไปในที่สุด
โอ้โห drift แบบ perfect ผมชอบแบบ story ก็ตรงที่ว่ามันมี map แบบที่ดีกว่า แบบออนไลน์อยู่แล้วอ่ะ คือ map อะมันเอากลัวไปหมอนในการแข่งในออนไลน์นะ แต่ละ map แต่มันไม่เอาไง เสียดายมาก <laughs> โอ้เป็นไง บอกแล้วผมชนะ เพราะว่าอืมด้วย step การเล่นแล้ว ออนไลน์มันตึงเครียดกว่าเยอะ <laughs> นะ โอเค
เราโดนอีกแล้ว ทำซ้ำ เราโดนอีกแล้ว เอ ดับเบิลยู ดี เป็นครั้งแรกในที่เกิดเหตุ
เอ ดับเบิลยู ดี ที่นี่มาต่อย้ำนิโรนี้กันเถอะ
เราต้องขับรถออกไปก่อน แต่สนามที่ได้แข่งนี่แหละ
ให้ท้ายเหอะแมงสาบตัวนี้ขับได้
ใช่แล้ว เราสามารถไปออฟรถได้เช่นกัน ยกนิ้ว
ถ้าเล่นแบบ story อ่ะ เราจะไม่เจอรถผี
ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุหายตัวไปที่ดักดาร์พาว
ฉันเห็นพวกเขา แม่เอ้ยเราเพิ่งถูกชนกับอย่างรุนแรง อย่าคิดว่าเราจะตามล่าต่อไปได้จะไป ถ้าคุณไม่ถอยตอนนี้ฉันจะไล่คุณออกจากถนนมาบ้านนั่น
เราก็ต้อง
นักแข่งได้เข้าสู่ทางด่วนแล้ว
ต้องรีบออกไปด่วนๆ
ได้แนะนำผู้ต้องสงสัยได้เข้ามหาวิทยาลัยกลาง นักแข่งคนนั้นได้หายไปแล้ว ผู้ต้องสงสัยได้สำรวจพฤติกรรมการหายตัวไปของมหาวิทยาลัยเซ็นทรัล ฉันอยากจะหาไอ้พวกนี้แล้วกลับบ้านซะ ยุติการไล่ล่านี้
easy อยู่แล้วระดับผมอะ
เฮ้สปีดฉันมีข่าวดี
เออเดี๋ยว
และข่าวร้ายบางอย่าง
มีใครเคยอยู่ที่จะคำพูดมีข่าวดีบ้างไหม
ฮาร์ดี้อาซะอยากเข้ารอบคัดเลือกรอบแรกข่าวร้ายไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าเธอกำลังแข่งเธออาจจะปล่อยให้ทีมงานของเธอทำความสะอาดการแข่ง
เธอรู้อะไรไหม เป็นสิ่งที่คาดเดาของเธอ
ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดคุณก็ยังมีเวลาพอที่จะสร้างรายได้และนำมาสู่การเดินทางของเรา
ฉันควรทำอย่างนั้นดีกว่า
มันคือซุปเปอร์สตาร์ของฉันได้งีบอยู่เสมอฉันจะจับคุณในคืนนี้พอสงบ
โอเค โอเค เข้ากลางคืน เพราะว่าเราจะเอาตังค์ไปแต่งรถนะ
ดูเหมือนว่าลูกน้องของยาชากำลังหวังให้เธอคว้าแชมป์และนำเงินรางวัลต่ออาเล็กกลับเข้ากระเป๋า เธอคงรู้สึกกดดันแน่ๆ
เธอพยายามจะสร้างความประทับใจให้ผิดคน ลูกเรือของเธอไม่สนเธอ พวกเขาแค่ต้องการเงิน
เงินเหรอ ฉันว่าไม่มีปัญหากับเรื่องนั้นนะ
เทส
ฉันเด็ก ฉันเด็ก
ยังไม่ปลดล็อก เพราะว่ามันเหมือนยังติดขัดอยู่อะไรสักอย่างหนึ่ง เออแต่อันนึงแต่งได้อยู่ก็คือตอนตัวนี้ ไม่ได้แต่งเลย แต่งไม่ได้ คือเราจะปะให้เป็นจูนไง แต่ไม่เป็นไร โอเค โอเค ไป จริงๆเราก็ต้องไปแหละ
คือพรุ่งนี้คุณจะรู้สึกยังไงสปีรอบคัดเลือกรอบแรกยาสะลบจะเกิดอะไรขึ้นกับตอนจบต้องเป็นเธอ
รู้สึกค่อนข้างดีเลย
นายคิดว่าใครชนะ
ก็ฉันไง
นายแจ็คพอตต่อ
เทน
ล้อเล่นแค่จดจ่ออยู่ที่นั่นนกที่ตื่นเช้าจะได้กินนอนแต่หนูตัวที่สองจะได้ชีส
ฉันคือหนูหรือเปล่า หรือหนอน คุณรู้อะไรไหม ฉันทำไม่ได้หรอก
ฉันอยู่ในคุกกี้นำโชคเพียงแค่เตรียมตัวให้พร้อมว่ายาซาจะดึงอะไรบางอย่างคืนนี้
โอ้ ฉันพร้อมแล้ว เชื่อ
โอ้ฉันรู้สึกความตึงเครียดที่ก่อขึ้นนี่มันจะดีมากต่อมาสปีดโอเคก็ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนเนาะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผม โอ้ไม่ต้องแปลกใจ นี่ผมเองอะ อี เอ็กซ์ พี แหละ แค่ใช้โปรแกรมเปลี่ยนเสียงนะครับผม แต่ก็ใช้ดีมากเลยแหละ คิดว่างั้นนะ มันก็ไม่ได้แย่นะ
แต่ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ดีเลยแหละนะ ในสำหรับเสียงผู้หญิงเนาะ เป็นแอปเป็นแอปการเปลี่ยนเสียงที่ใช้ได้นะครับผม อันนี้คือลองมาเปลี่ยนเสียงดูเนาะ เพราะว่าเอออยากจะพากย์เสียงผู้หญิงด้วย แต่เราไม่มีผู้หญิง <laughs> ก็ต้องมาใช้โปรแกรมเพื่อพากย์เองนะครับผม อาจจะพากย์แบบ ไม่ค่อยเหมือนคนเท่าไหร่เนาะ จะเหมือนหุ่นยนต์หน่อยๆนึงเนาะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม โทษที่ซับไทยนั่นแหละครับ แปลกชิบหายเลย <laughs> โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ โปรแกรมมันเป็นโปรแกรมฟรี แล้วมันสุ่ม แล้วมันสุ่มได้ผู้หญิงด้วยนะ แล้วเป็นผู้หญิงสองคนด้วยเสียงนะ แม่งไม่มีสุ่มได้เสียงผู้ชายเลย กูก็ต้องดัดเสียงด้วยตัวเอง โคตร โคตรเหนื่อย <laughs> แต่ก็พากมาก็ถือว่าดีมากเลยนะ จริงๆนะคลิปอ่ะมันมันสี่ชั่วโมงนะ เอ้ยไม่ใช่สิคลิปมันอ่ะคือหนึ่งชั่วโมง เกือบหนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะ แต่ขอตัดแค่นี้แหละ เพราะว่าไม่ไม่ทันแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวมันลงคลิปวันเสาร์ไม่ทันเนาะ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อ๋อ ไอตอนวันศุกร์ผมกะจะลงคลิป แต่ต้องขออภัยจริงๆ คือ ผมหาโปรแกรมแปลเสียงค่อนข้างจะช้านิดนึงครับ คือยังไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนดี สรุปก็คือก็ต้องใช้ตัวที่โหลดครั้งแรกมาเลย เออ เสือกใช้ดีกว่า อันที่เสียงมันอนิเมะญี่ปุ่น แต่ว่า เออ เสียงนี้ก็ใช้ได้แหละ <laughs> โอเค ถ้าใครอยากได้ยินเสียงข้าก็ถ้าผมก็ฝากกดไลค์เยอะๆนะครับผมค่ะ ผมมีตังค์จะซื้อ ก็จะเช่าแอปนี้นะครับผมเป็นเดือนนะ เผลอๆจะซื้อแบบเผลอๆจะเอาเป็นขาวอนด้วยนะครับผม มันราคาพันสี่เนาะ ตอนนี้อยู่ลดราคาอยู่ ถ้าได้มาก็จะดีมากเลย จะพากย์เสียงเต็มที่เลย เพราะว่ามันมีเสียง อ่า นารุโตะ เสียงนู่น เสียงนี่ อะไรประมาณนั้น เยอะเหมือนกันนะ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอตัวก่อนละ
บ๊ายบายหนึ่งชั่วโมงก็ขอใช้คุ้มเถอะ <laughs>